สวัสดีจ้า วันนี้แล้วก็มาอยู่กันกับเกม Dragon Adventure อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Dragon Pass Season 7 นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นด้านหลังนะคะ ว่ามันจะมีเขาดาว Easter Event อยู่ข้างหลังด้วยเนาะ เท่าที่เรารู้มานะคะ เจ้า Easter Event นะคะ มันจะมาในวันที่ 8 นั่นเองเนาะ กลับมากันกับ Dragon Pass นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใน Dragon Pass เนี่ยมันมีของอะไรกันบ้างเลยเนาะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าดาราหลักของซีซั่นนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวมังกรซีซั่น7 หรือว่าเจ้า Ovicirus นั่นเองเนาะ เราจะไปดูของรางวัลต่างๆกันเลยเนาะ ของรางวัลต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกน้ำยาอะไรพวกนี้เนาะ น้ำยาธาตุ น้ำยานู่นยานี่ แล้วก็ accessory นะคะ แล้วก็ของตกแต่งบ้าน แล้วก็กระเป๋านั่นเองเนาะ รางวัลอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้องจีโอดนั่นเองเนาะ ซีซั่นนี้ก็น่าเสียดายหน่อยนะคะ เพราะว่าซีซั่นนี้มันไม่มีธีมของเกาะหรือว่าธีมของบ้านเราอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูตัวโมเดลของน้อง Ovicirus ที่ใส่ accessory ต่างๆของซีซั่นนี้มาให้ดูเลยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น element ใหม่ที่มากับน้องนะ สำหรับ element นี้ก็สีสดใสสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็ชอบพอสมควร <laughs> มันเหมือนของเล่นดีอ่ะ มันเหมือนเลโก้ นึกออกปะ ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูของตกแต่งบ้านกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เราก็มาถึง base เราเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่า base เรานั้นค่อนข้างรกพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากตกแต่ง base แล้วก็ทำฟาร์มไปพร้อมกัน <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ สำหรับของตกแต่งในซีซั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนซุ้มละครสัตว์ ซึ่งพื้นที่ที่ต้องใช้นี่มันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยแล้วว่าไออุปกรณ์ข้างในนี้มันมายังไง ก็คือเราเอามาจากไอตัวอีเวนต์ของวัน1เมษายนมานะคะ หรือว่าอีเวนต์วากอน ถ้าเกิดว่าเราอ่านออกเสียงไม่ผิดนะเนาะ น่าจะเป็นอีเวนต์นั้น เราก็แอบขอประทานอภัยนะคะ ที่เราไม่ได้อัดอีเวนต์มาให้ผู้ชมดูกันเนาะ ผลก็มีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเราขี้เกียจนั่นเอง คลิปในวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ